สำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี เสนอ รู้สิทธิ์ชีวิตมีคุณค่า ร่วมใจประชาพัฒนาชาติ ตอนทำไมสอบไม่ผ่าน
ฮ่าไม่จริงใช่ไหมอ่ะ ฉันสอบไม่ผ่านเหรอเนี่ย เป็นอะไรเหรอลูก ร้องไห้สะอึกสะอื้นมาเชียว
นั่นน่ะสิ โตแล้วใจเย็นๆ ค่อยๆ พูด มีอะไรก็บอกพ่อกับแม่นะลูก
หนูสอบบรรจุครูผู้ช่วยไม่ผ่านค่ะ อ้าว แม่เห็นตั้งใจอ่านหนังสือไม่หลับไม่นอน ทุ่มเทซะขนาดนี้ ผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าลูก
เอ ไหนบอกพ่อว่าหนูทำข้อสอบได้ยังไงล่ะลูก อย่างนี้เราควรจะไปขอดูผลสอบกันดีกว่าไหม
ถูกต้องแล้วครับ เพราะหลักเกณฑ์และรายงานเกี่ยวกับการคัดเลือกหรือสรรหาบุคลากร รวมทั้งการประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปีของบุคลากร หน่วยงานรัฐจะต้องเปิดเผยไว้ในศูนย์ข้อมูลข่าวสารของราชการ นอกจากการขอดูหลักเกณฑ์และรายงานผลการคัดเลือกแล้ว คุณยังสามารถขอดูข้อสอบ พร้อมคำเฉลย และกระดาษคำตอบของตัวเอง หรือของผู้ที่สอบได้ด้วยนะครับ หน่วยงานรัฐต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสารดังกล่าว เพราะเป็นหน้าที่ หากไม่ทำประชาชนร้องเรียนได้เลยครับ
ยิ้มได้ละสิ ถ้าลูกมั่นใจว่าทำข้อสอบได้ เราก็ไปขอดูข้อมูลกันเถอะ จะได้หายข้องใจกันเสียที ค่ะแม่ อย่างน้อยหนูจะได้รู้ข้อผิดพลาดของหนูด้วยค่ะ
เอาล่ะเอาล่ะ อย่ามัวดีใจกันทั้งแม่ทั้งลูกเลย ไปกันได้แล้วครับ หากยังมีข้อสงสัยหรือต้องการปรึกษาขอคำแนะนำติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานคณะกรรมการข้อมูลข่าวสารของราชการ สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี หมายเลขโทรศัพท์ 022834686 ถึง 87 หรือ www.oic.go.th facebook.com/oicinfo ครับ